เห็นวิวด้านหลังเป็นภูเขาสวยสดงดงาม 27 ไร่ 3 งาน 26 ตารางวา อยู่ที่ จังหวัดราชบุรี มีบ้าน มีรถของคนอื่น ไฟฟ้าประปา ชุมชน ครบ ถนน 3 ด้าน นี้ด้าน 1 ด้านเป็นถนนหินคลุก ด้านที่ 2 หินคลุก ไฟฟ้าตลอดแนวทาง อีกหนึ่งด้านติดถนนลาดยาง หน้ากว้าง 250 เมตร
มีบ้านอยู่1หลัง3ห้องนอน1ห้องน้ำข้างในตัว แล้วอีก1ห้องน้ำแยกข้างนอก มีโรงเก็บของจะทำเป็นโกเปิดก็ได้
ประปาหมู่บ้าน แต่อยู่ในที่เรา เพราะเรายกให้เป็นของสาธารณประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้ว
บริเวณรอบๆเขาทำการเกษตร มีบ้าน มีเรือน มีสวน เพียบ ถนนสาธารณะรวมๆแล้วเกือบ1กิโลรอบแปลง